หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้นะคะ เราไปติดตามการเชิญชวนคลินิกกายภาพบำบัดมาเข้าร่วมบริการสิทธิ์บัตรทอง ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์ดรกายภาพบำบัดประวิทย์เจนวัฒนกุลนายกสภากายภาพบำบัดนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ประวิทย์คะ ตอนนี้เนี่ยเรามีคลินิกกายภาพบำบัดที่ขึ้นทะเบียนแล้วกี่แห่งและกี่แห่งคะที่เข้าร่วมบริการกับสิทธิ์บัตรทองอะค่ะ
ก็ในปัจจุบันนะครับมีคลินิกกายภาพบำบัดที่ ลงทะเบียนกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพอยู่ประมาณ 850 แห่ง ซึ่ง 250 แห่งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ส่วนอีก 600 แห่งเนี่ยก็กระจายอยู่ในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยนะก็มีประมาณ 215 แห่งที่ได้ลงทะเบียนกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วครับ
ถ้าเกิดว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคลินิกกายภาพบำบัดเราจะไปใช้บริการอะไรบ้างคะ
นักกายภาพบำบัดนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราดูแลผู้ป่วยในเชิงของการรักษาและก็ฟื้นฟูสุขภาพนะครับซึ่งวิธีการทางกายภาพบำบัดเนี่ยก็มีตั้งแต่ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าใช้เครื่องอัลตราซาวด์ใช้เครื่องดึงคอดึงหลังมีการใช้วิธีดัดดึงข้อต่อแล้วก็ยังมีนวดนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือการบำบัดด้วยการออกกำลังกายแล้วก็การสอนการเคลื่อนไหวร่างกายครับผู้ป่วยที่มารับบริการที่คลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมแบ่งออกเป็น3กลุ่มง่ายๆนะครับกลุ่มที่1นะครับก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทครับเช่นผู้ป่วยมีโรคหลอดเลือดสมองหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสโตรกกลุ่มที่2เนี่ยก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบกระดูกและกล้ามเนื้อผู้ป่วยกลุ่มนี้ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดกลุ่มที่3ก็คือผู้ป่วยผ่านการผ่าตัดมาแล้วนะครับเช่นผ่าตัดกระดูกสันหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าหรือว่าผ่าตัดเนื่องจากกระดูกหักอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มาพบนักกายภาพบำบัดในคลินิก
ซึ่งหลังจากการผ่าตัดหรือว่าการรักษาแล้วเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง ถือว่าการกายภาพบำบัดเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นเร่งด่วนอย่างไรอะคะ
เรามักจะคิดว่าไปพบแพทย์ ทานยา พ้นขีดอันตรายแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายได้เหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยหากเราไม่ได้มีการทำกายภาพบำบัด ก็จะทำให้การที่เรากลับมาเคลื่อนไหวเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรือยากมากนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าเรื่องของการทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็เรื่องของความเร่งด่วนก็คือภายใน 6 เดือนแรกเนี่ยครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ผู้ป่วยได้รับการดูแลในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยหลังจากป่วยเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยจะดีที่สุดครับ อีกเรื่องหนึ่งครับนอกจากต้องเร่งทำกายภาพบำบัดให้เร็วแล้วเนี่ย จำนวนครับของการทำกายภาพบำบัดก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าทำครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งมันไม่พอครับโดยปกติแล้วการทำกายภาพบำบัดจะใช้เวลาประมาณ 45 นาที สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยควรจะทำสัก 1-2 ครั้ง ถ้าทำได้ในช่วง 6 เดือนแรกด้วยเนี่ยจะดีมากเลย โอกาสที่ผู้ป่วยจะกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายได้คล้ายปกติหรือเป็นปกติก็อาจจะเป็นไปได้
การที่มีคลินิกกายภาพบำบัดเข้ามาร่วมบริการกับสิทธิ์บัตรทองนะคะ จะให้บริการอะไรกับประชาชนบ้างอะคะ
ก็ในปัจจุบันนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็มีสิทธิ์ให้สิทธิประโยชน์ให้กับ ผู้ป่วยใน 4 กลุ่มโรคนะครับโรคที่ 1 ก็คือโรคหลอดเลือดสมองคือผู้ป่วยที่จะมีอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกกลุ่มโรคที่ 2 ก็คือผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของสมองที่เกิดจากอุบัติเหตุกลุ่มโรคที่3นะครับก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาการบาดเจ็บของไขสันหลังผู้ป่วยกลุ่มที่4ครับผู้ป่วยที่มีกระดูกหักเนื่องมาจากภาวะเปราะบางก็คือในผู้สูงวัยใน 4 กลุ่มโรคนี้ท่านก็สามารถที่จะไปรับบริการได้ที่คลินิกกายภาพบำบัดใกล้บ้านเงื่อนไขก็คือ1นะครับท่านต้องไปที่คลินิกกายภาพบำบัดที่ ลงทะเบียนกับสปสช.นะครับก็จะเรียกว่าคลินิกกายภาพบำบัดชุมชนอบอุ่นนะครับ2ท่านก็จะต้องเป็นผู้ป่วยใน 4 กลุ่มโรคที่ผมได้เอ่ยไปแล้วนะครับและ3นะครับท่านจะต้องไปรับบริการใน 6 เดือนหลังจากที่ท่านออกจากโรงพยาบาลนะครับเกินกว่านั้นไม่ได้นะครับแล้วก็ได้รับบริการ 20 ครั้งครับใน 6 เดือน
อย่างผู้ป่วยใน 4 กลุ่มโรคเนี่ยที่ต้องการจะใช้บริการจากคลินิกกายภาพบำบัดที่เข้าร่วมบริการกับสปสช.นี่เขาจะต้องทำอย่างไรคะ
ล่าสุดนี้นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยได้ร่วมกับสภากายภาพบำบัด และหน่วยงานอื่นๆดำเนินการเพื่อปลดล็อกเรื่องของการต้องลงทะเบียนก่อนที่จะกลับบ้าน นั่นแปลว่า ท่านกลับบ้านเลยครับแล้วตอนนี้พอท่านไปอยู่ที่บ้านแล้วท่านอยากจะทำกายภาพบำบัดหรืออยากให้กายภาพบำบัดไปทำที่บ้านท่านก็ติดต่อคลินิกกายภาพบำบัดใกล้บ้านเดินเข้าไปเลยครับแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนแล้วเดี๋ยวนักกายภาพบำบัดหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบสิทธิ์ของท่านถือว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวหน้าแล้วก็ผมเชื่อว่าด้วยระบบใหม่เนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับบริการมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะเป็นผลดีกับผู้ป่วยเองครับ
ก็เรียกว่าสะดวกมากขึ้นนะคะสำหรับคลินิกกายภาพบำบัดที่เข้าร่วมบริการกับสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเขาจะได้รับค่าตอบแทนอย่างไรอะคะอาจารย์
อย่างแรกเลยครับก็เขาได้รับค่าตอบแทนจากสปสช.หากว่าเขาลงข้อมูลถูกต้องนะครับแล้วก็ภายใน3วันนี้ทางสปสช.ก็จะจ่ายเงินเข้าบัญชีให้อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าอยากให้นักกายภาพบำบัดที่เป็นเจ้าของคลินิกคิดอีกมุมหนึ่งว่าการที่เรามาเปิดบริการให้กับผู้ป่วยกลุ่มสิทธิบัตรทองเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการขยายตลาด
สำหรับคลินิกกายภาพบำบัดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้เขาต้องทำอย่างไรบ้างคะ
วิธีที่1ก็คือถ้าท่านสนใจนะครับท่านก็ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับซึ่งเขาก็จะมีช่องทางให้ท่านได้สมัครลงทะเบียนแต่หากว่าท่านประสบความยากลำบากในการลงทะเบียนตรงนั้นก็ขอให้ท่านเนี่ยโทรสายด่วน 1330 หากว่าโทรไปที่สายด่วนแล้วยังพบปัญหาทางสภากายภาพบำบัดเราก็ยินดีที่จะเป็นตัวกลางที่จะช่วยให้ท่านได้สมัครจนสำเร็จ
อยากจะให้อาจารย์เชิญชวนให้คลินิกกายภาพบำบัดนะคะมาเข้าร่วมบริการกับสิทธิ์บัตรทองมากขึ้นเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือประชาชนได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านเนี่ย เปิดใจนะครับแล้วก็มาร่วมให้บริการ สิทธิ์บัตรทองนะครับใน4กลุ่มโรคอย่างที่ได้กล่าวไปหากท่านประสบปัญหาในขั้นตอนไหนท่านติดต่อใครไม่ได้ก็ติดต่อมาที่สภากายภาพบำบัดเรายินดีช่วยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วในระยะยาวเนี่ย การเข้าร่วมกับ สิทธิ์บัตรทองเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านและแน่นอนครับเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างมากเลยครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
การมีคลินิกกายภาพบำบัดมาเข้าร่วมบริการสิทธิ์บัตรทองมากขึ้นนะคะจะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นฟูสุขภาพได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ประวิทย์มากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
ทางพารวย